อ่ะกรึบแบบ
ดูขนตาล่างดิ
โล่งแบบ
เขากดกลึกกึกกึกตรงนี้กึกตรงนี้กึก
แล้วก็หาคออันประมาณว่าปาก
แล้วก็
รักพี่ออส
เอนตัวเป็นคนละฝั่ง
เออแล้วเนี้ย
เหมือน จะม้วน
มานะ
ปกกลึกมากนะ
ทีหนึ่งแล้วก็
อยากได้แบบหมอนวดฝ่าเท้าครับพวกนี้แบบคือ
ปาก
อยากได้นวดหัวชอบ
พอตื่นมาก็อาบน้ำพอดูนี่เสร็จก็ คนละชั่วโมงนอนบนเตียงแล้วก็
จ้า
เออพรุ่ง
นวดฝ่า
ใหญ่จริง
นี้อยากให้มีนวดค่ะ มีเถอะค่ะ ขอร้อง
นวดฝ่าเท้าเวลาที่แบบชีวิตมาก
หมอนวดฝ่าเท้านิวอ่ะ
ไม่จักจี้เหรอ
โยนไปโยนไป
ตีนนิวคงนวดยากอ่ะ
โอ
ใส่เท้าเบอร์อะไร
้
ใส่รองเท้าเบอร์อะไร
มันเจ็บนะ
ใส่รองเท้าเบอร์อะไร
58 58ได้ไหม
เฮ้ย 58เลยเหรอ
58นี่มันเท้าช้างนะ
<laughs> นี่เท้าช้าง
พูดอย่างงี้จริงๆแล้วมันก็เจ็บอ่ะจริงๆมันไม่ไหวอ่ะ
สับคอทิ้ง
รักที่แข็ง
นี่ถอดเข็มขัดทำไม บอกทำไมอาบน้ำแต่ตอนแรกถอดเข็มขัดรอเลยไม่ลุกก็ไม่ลุกก็ที
แก้
ไปอาบน้ำ
ใส่รองเท้าเบอร์39
โห
40
แต่พี่กรีนไม่รู้เป็นไร
พี่อาเซีย
ใส่
รู้สึกแบบ
พี่ใส่ 41 41
ชอบใส่กางเกงขาเลย
40รองเท้านักเรียน
42ห่างกัน 2เบอร์เอง
เข่าอ่ะแล้วก็ดึงถุงเท้าตึงพี่กรีน
อ๋อ
รู้สึกตลกอ่ะทำไมต้องถุงเท้าตึงเลย
กูง้อเท้ายาวเฟื้อยเลย